ความเดิมจากตอนที่แล้ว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 เฮ้ยเราจะเอ็กโคทำไมดิ
เจบีมเจบีมหนีเจบีมหนีอย่าตาย รอจนกว่า
กลับมากันอีกครั้งใน Terraria part ที่สองนี่ครับผมก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้ไปแอบเล่นมานะครับผมแล้วก็ได้ item มาใหม่เยอะๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงถ้ำหาของ และตอนนี้หัวใจผมก็เต็มไปที่เรียบร้อยเลยครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่าตอนนี้บ้านผมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เนี่ยเจ๊บีมได้สร้างพื้นที่ใต้ดินเพิ่มครับก็คือชั้นเก็บของเองนี่ครับผม แล้วผมก็ได้มาสร้างบ้านใต้ดินนะครับเผื่อว่าหวังว่า เอ็น พี ซี ช่างตีดาบจะเกิดขึ้นนะ มันขาดกำแพงอยู่นะครับผมก็เลยจะลองมาทุบกำแพงดินแต่ว่าทุบไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นไบโอมดินเนาะมันอาจจะมีของมันอยู่แล้วฮะแล้วผมก็โง่พยายามไปทุบมันอยู่ได้นะครับผมผมก็เลยเปลี่ยนใจขึ้นมาสร้างบนเกาะลอยฟ้าไม่สิต้องบอกว่ามาสร้างบนฟ้านี่ครับผมและในที่สุดบ้านของเราก็พร้อมที่จะวางขายให้แล้วนะครับผมใครใช้มาซื้อมาซื้อได้ครับผม หยอกเล่นหยอกเล่นแล้วผมก็ใช้เวลาทั้งวันอยู่กับการหาเกาะลอยฟ้านะครับผมหามาสักพักครับก็ตันแล้วนะครับผมสรุปก็คือไม่มีเพิ่มแล้วนะฮะผมหามาหมดแล้วและงานของเราก็คือการลงถ้ำหาของต่อไปแล้วผมก็ได้ดื่มยาสุ่ม location นะครับสรุปก็คือผมได้มาอยู่ชั้นล่างแบบต่ำมากครับผมจนอยู่ในชั้นนรกเลยใช่ครับอยู่ได้สักพักหนึ่งก็ตายนะครับผมเนื่องจากโดนมอนโดนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วทีนี้ผมก็เอาอาวุธที่ผมหามาได้นะครับให้น้องๆได้เล่นนะครับผมทีนี้นะครับหลังจากที่พวกผมหาของมาได้ค่อนข้างดีเลยครับผมก็เลยมั่นใจได้ว่าเออเดี๋ยวรอบนี้เรามาตีบอสกันนะครับก็เลยนัดน้องๆมาพร้อมแล้วส่วนวิธีการเชิญบอสนะครับผมเนี่ยก็ให้เราตีลูกแก้วสามลูกนะครับผม และนี่ก็จะเป็นลูกสุดท้ายนะครับผมมาบอสมาแล้วทีนี้ง่ายๆครับผมก็คือการจัดการแต่เราจะไหวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับอีเรื่องแต่ผมดูจากทรงแล้วผมว่าผมไหวแน่นอนอุ้ยไหวชิวสบายมากเลยนะฮะเอาละฮะใช้เวลาไม่นานมากนะครับผมเลือดบอสก็เหลือน้อยมากๆแล้วทีนี้ก็นัดเดียว แตกโอเคได้ชิ้นเมนูนะครับผมแล้วก็ได้ของมาด้วยนะเหมือนจะเอาไปทำเกาะได้ด้วยเท่าที่ผมรู้นะอุตส่าห์ว่าจะมาซื้อกระสุนชิวๆแต่ว่าก็มีอีเวนต์กอบบินเกิดขึ้นมาแล้วครับผมเอาแล้วไม่เป็นไรฮะในขณะที่เรายังไม่ได้เข้า hard mode เราชิวๆนะครับผมแล้วมันก็บุกมาแล้วฮะบุกมาอย่างรัวๆจนมาถึงตอนนี้ครับผมก็ยังชิวๆอยู่เลยเนี่ยครับผมนึกว่าจะโหดกว่านี้แล้วเนี่ยครั้งก่อนที่ผมเคยเล่นเนี่ยโอ้โหแม่งเข้า hard mode พอดีด้วยไงแล้วมันมาไงแต่แบบโอ้โหโคตรหนักใจจริงเลยพอสู้มาสักพักนะครับผมตอนนี้อีเวนต์กอบบินก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับหมายความว่ามันจะไม่บุกมาอีกแล้วนะครับผมอู้ รัวๆครับผมต่อไปเป็นบอสน้ำผึ้งนี่ครับผมนะผมเอายาวๆเลยฮะเพราะว่าตอนนี้ของก็เริ่มโหดกันแล้วครับไม่ต้องไปลงไปรอแล้ว แล้วจากนั้นผมก็เสกบอสมาเนี่ยครับผมแต่ว่าผมจะใช้วิธีที่เทพหน่อยนี่ครับผมผมจะพาผึ้งกลับบ้านด้วยฮะใช่ฮะเพราะว่าน้องๆผมอยู่บ้านผมก็บอกให้น้องๆเตรียมตัวกันไว้นะครับเพราะว่าเมื่อเราห่างจากผึ้งมากเนี่ยมันก็จะโหดมากนะครับผมดังนั้นแล้วต้อง เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะไหวหรือไม่นี่ดูเป็นไงโหดมากนะครับผมจริงๆถ้าเราตีที่ฐานที่ฐานของมันเลยนะครับมันก็จะไม่เก่งแบบนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้เรามาตีที่บ้านไงครับจากที่ผมอ่านข้อมูลมามันบอกว่ามันจะเก่งขึ้นนะเออนี่นะนี่ดีนะที่มันไม่ใช่โหมด expert อ่ะโอ้โหถ้าเป็น expert expert หรือว่า master วะ กูบอกเลยว่ามึงตายตายกันหมด map อะใช้เวลาสักพักครับก็สามารถฆ่าบอสผึ้งไปได้นะครับผมนะเออสามหนึ่งไม่ถือว่าลุมเนี่ยฮะ แล้วก็นะครับผมนะลงถ้ำแล้วมันเบื่อนะครับผมก็เลยเสกบอสเล่นๆนะครับผมเสกบอสมาตีเล่นๆเพราะว่าเราไหวชิวแล้วไงเออแล้วก็มีที่เสกบอสเยอะด้วยนะครับก็เลยเอามาเสกเล่นๆแม่งซะเลย อ่ะที่จริงก็ไม่ได้เสกเล่นๆหรอกครับเผื่อว่าจะมีของดีๆอะไรให้ใช้นะครับก็เลยลองเสกมาตีดูนะฮะปรากฏว่าไม่มีนะฮะเออไม่ไม่ drop อะไรเลยทีนี้ผมก็เลยมาที่ biome น้ำแข็งนะครับผมเพื่อที่จะมาหาขนกลมๆนะครับผมเอาไว้ craft ที่เสกบอสนะครับผมนะซึ่งนี่นะครับต้องหาสามอัน ก่อนพวกผมจะเข้า hard mode พวกผมก็ต้องเคลียร์บอสให้หมดก่อนใน อี พี นี้นะครับผมหลังจากนั้นก็ใช้เวลาหายาวๆด้วยครับผมนะกว่าจะเจอโอเคครับหลังจากที่ผม craft ที่เสกบอสเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมก็เลยมาจัดสถานที่เตรียมรบก่อนๆเลยนะครับก่อนจะตีบอสเราต้องเตรียมสถานที่ไว้ก่อนนะครับผมแต่การเสกบอสในครั้งนี้ค่อนข้างผิดแผนไปนิดหน่อยนะครับผมนึกว่ามันจะมาข้างบนนะครับสุดท้ายนะครับมันมาข้างล่างเว้ยแล้วก็คือมันไม่สามารถขึ้นมาได้ผมก็ต้องไปตีมันข้างล่างนะฮะต้องบอกว่าบอสในรอบนี้นี่ครับค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับเอาผมเจ็บเอาเรื่องเลยครับน้องๆของผมก็เกือบตุยกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับผมก็ยังดีที่ยังไหวนะครับผมนะหลังจากนั้นยาวๆนะครับผมก็เลยมาฆ่าบอสนี่ครับเพื่อที่จะไปทำของเพิ่มนี่ฮะ บอกเลยนะฮะรอบนี้เกราะผมแน่นกว่าเดิมหลายเท่าเนี่ยผมนะ โอเคฮะระหว่างนี้ผมก็มาต่อทางแล้วก็สำรวจนรกไปเรื่อยๆนี่ครับผมนะ และนี่ก็คงจะเป็นช็อตที่ตายอีกหนึ่งช็อตนะครับผม โอเคฮะหลังจากที่ใช้เวลามาพันปีนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาปราบปรามบอสกันแล้วนะครับทั้งของทั้ง item ทั้งอะไรหามาหมดแล้วและถึงเวลาฮะที่เราจะต้องจัดการมันนะครับผม ผมได้นัดน้องๆทุกคนมาพร้อมแล้วนะฮะบอกเลยว่านักเล่าของผมนี่เตรียมพร้อมอย่างสุดๆ
รอก่อน เข้าใจยังทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ อ่ะเอาดีเอาดี เป็นนึงเป็นนึงมาติดบ้านติดบ้านติดบ้าน โอ้ชิวๆอยู่นะเนี่ยมันไม่เร็วมันไม่เร็ว ก็ถือว่าดีอยู่ อ้าวอันนี้หมดดีกว่าเฮ้ย เอาแล้วมานาเริ่มหมดกันปะเนี่ย เฮ้ยไหว เฮ้ยแต่ว่ามอดเริ่มเฮ้ยไหวนะเนี่ย ชิว สวย
ทีนี้เราก็สามารถปราบบอสได้อย่างชิวๆเลยนะครับผมต้องบอกว่าง่ายง่ายเนี่ยครับผมนะเป็นเพราะอะไรวะงง เอาละฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Terraria ของเราในวันนี้นะครับบอสก็ฆ่าหมดแล้ว หลังจากนี้ก็จะมีแต่เรื่องเลวร้ายชิบหายวายวอดนะครับผมนะใครที่อยากที่ดูต่อก็กดไลค์กดไลค์ถึงสิบไลค์นะครับผมนะเพื่อให้ผมทำต่อนะครับผมนะบอกเลยว่าหลังจากที่เราฆ่าบอสกำแพงไปนะครับผมต้องมีอะไรที่ชิบหายกว่าเดิมนะต้องมีอะไรใหม่ๆขึ้นมา biome งอกใหม่ขึ้นมาครับผมนะงั้นเอาไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมอ่ะส่วนใครที่มีความรู้ด้าน Terraria หรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมนะผมอาจจะไม่ได้เอาตัดมาทั้งหมดนะครับผมอาจจะไม่ได้ตัดมาให้คนดูทุกคน แต่ผมก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็มาลองใช้ลองทำดูนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าเลยครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับผมเย้